สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาเก็บหอยกัน มื้อนี้ มื้อขึ้นขึ้นที่สอง มื้อที่สามแล้ว มามาลุยเก็บหอย จะเป็น ต้นนี้เป็นหอยแมงภู่จ้ะ หอยนางรมเฮาแม่ขวัญเก็บอยู่แคมป์เลย วิวสวยมาก คือ ที่มองเก้าค่ะมองเก้าที่มาปีแรกเลย สวยค่ะ โยนกันโพะเพะโพะเพะอยู่ค่ะทั้งผล สองสาว <laughs> สองสาวยังไม่กล้าลงน้ำค่ะยังเก็บกันอยู่ทั้งโคก แต่ว่าแบบน้ำน้ำมันลดไงน้ำมันลดหลายอยู่ น้ำมันลดเยอะกะเก็บกันทั้งโคกค่ะหอยหอยแมงภู่กันค่ะ ดึงบ่ออกคู่แม่ขวัญ คู่แม่ขวัญ ประมาณนี้ อากาศประมาณสิบห้าองศาจ้า สิบห้าองศา
ห้าองศาเองเหรอวันเนี้ย
สิบห้าพี่ยังไม่ขึ้น มันต้องรอแบบว่า
ลงได้ไหมเนี่ยนะ สั่นงัก
โอ้น้ำเย็นเท่าเมื่อวานเหรอพี่ <laughs> โอ้หอยนางรมก็ได้ มึงดู มึงดูมีแต่เปลือก <laughs> เนี่ยหอยแมงภู่ แบบไม่ธรรมดานะ พี่มึงจะเบิ่ง
โอ๊ย
เนี่ยว้ายมึงจะเบิ่ง
ไอ้ใหญ่
โอ้ยใหญ่ๆแล้วแก บักหอยหรือบักหินค่ะเนี่ย <laughs> หอยเด้อเนี่ย <laughs> หน่วยแหม่ โกโลเคเละอยู่เพี่ย แต่ว่าหน่วยใหญ่ๆมัน มันแก่โพดแหม <laughs> อีเด้หน่วยใหญ่ๆมันแก่โพดมันสิเป็นแบบ อ่าบ่ค่อยเนื้อบ่ค่อยดีปานใดแม่ขวัญว่า ต้องหน่วยแบบวัยรุ่นวัยรุ่น จังหินนี่สิก็จะมีแบบหอยนางรมเกาะเยอะ
โอ้โห ถอยถอยก่อน
เบิ่งดูหอย ถอยแล้วทั้งนึงถอยก่อนถอยก่อน
เย็นเยอะๆเลย
<laughs> อีกคนนึงอยู่แบบมุมนู้นมุมนู้น เนี่ยมันจะเบิ่งนี่ขนาดแบบริมๆฟังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ เสียบอยู่ มา มันเกาะอยู่กับหินจ้ะ หอยเกาะหินนี่แหละ พี่เห็นบ่เสียบกักซากอยู่จังสิมีแต่ตัวใหญ่ๆจังสิ น้ำน้ำน้ำลงหน่อยนึงค่ะ พี่น้ำมันขึ้นมาถึงพี่พระเจ้าเบิ่งจังสิ เห็นไหมเสียบอยู่อย่างเงี้ย แม่นหมดนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพระเจ้าเบิ่งนี่หอย ยังเป็นๆอยู่เด้อค่ะนี่ นี่ถ้าบ่ลงน้ำก็ได้ คือถ้ามาเช้าจังซี่บ่ต้องลงน้ำเลยไงเก็บเอาจังซี่เลยนี่ แล้วแล้วรุ่นนี้ คือมันเต็มไงพัน รู้สึกว่ามันสิคนละพันกับแถวบ้านเฮาล่ะค่ะ เพราะว่าหน่วยมันป่อมๆนะบ้านเฮาหน่วยมันจะ เห็นบ่มันก็เกาะหินอยู่จังซี่ เกาะหินอยู่นี่ค่ะ หน่วยมันจะป่อมๆสั่นๆกว่าทางทางบ้านเฮาแหม สวีเดนเก็บหอย แมงภู่ได้ บ่ผิดกฎหมายจ้ะ เก็บได้เลย พี่มึงเจ้าเบิ่ง นี่ค่ะ โพดโพรเลย เป็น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  เดี๋ยวน้ำก็ขึ้นมาถ่วมหอดพี่ค่ะ สิก็เป็นนางลมอยู่ยังเป็นเป็นไงแต่ว่าตัวน้อยจังซี่ เฮาบ่เอาเบ้ยมึงเจ้าเบิ่ง มือล่มซะนี่เห็นบ่เนี่ยหัวเสียบสังหลางอยู่สิค่ะ นี่แมงภู่ หัวเสียบสังหลางนี่ได้เหมือน นี่สี่ตัว สี่ตัวห้าตัว เสียบอยู่ แบบ แล้วมันค่อนข้างอวบ อ้วนค่ะหอยหอยมองนี้อ้วน แต่ว่าหอยยุคแคมน่ะบ่อ้วนปานใดค่ะ โอ้ยนางรมเนี่ย เจ้าเบิ่ง ยังไงเนี่ย เนี่ยเนี่ยหอยนางรมจ้ะยังใหญ่เลย สวยมาก มันหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวมีดมานำอยู่เดี๋ยวค่อยแงะ เนี่ยลงน้ำมาตื้นๆนี่ ก็ยังเยอะเห็นไหมอย่างเงี้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนี่ยเกาะอยู่กับนี่หอยนางรมหน่วยหนึ่งเห็นไหม เอาไปกองกันไว้ อืม แบบเยอะอย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ย ลูกใหญ่ด้วยอ่ะ มา เนี่ยเขาก็เก็บตามตะลิ่งจังซี่ได้เลยเห็นบ่นี่ค่ะเพียหอยนางรมซุมนี่บ่ตายเด้อนี่ค่ะตัวใหญ่นำจังซี่ ฮะหมู่นี่แงะเอาน้ำหินก็ได้ พี่หอยแมงภู่ เสียบสังหลางอยู่นี่ค่ะ เยอะแยะเยอะแยะ เพราะน้ำมันลงไงมันก็เลยเก็บทึกโคกสำบายสำบายเลยค่ะ เสียบแล้วเนี่ย เยอะเอ็นบ่มันนี่เป็นกาบเป็นกาบอยู่นี่ค่ะ เกาะอยู่ สองตัว เสีย มันมันเต็มดีมันกับพ่อเก็บจ้ะมันเต็ม หมากมันเต็มดีไง เสีย จังเสียจังเสียเน่าแล้วหน่วยว่าหัน เฮ้ เฮ้มาเจ้าเบิ่งมันเกาะเกาะหินอยู่สิ เยอะไหมคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ยคนเห็นบอกมาดูมาถ่ายตรงนี้มันมีก้อนหินค่ะเขาก็ปีนหินไปสิแหละ เห็นคน เป็นตะกิ่งโคโลลงไปอยู่ค่ะ <laughs> พุ่นค่ะ ทีมงานเขาง้อมแง้มง้อมแง้มเลยพุ่นค่ะ <laughs>
เรียบร้อยไปแล้ว
ที่ว่า
นานแล้ว
ไหนจุ้มไหนจะอวด
เนี่ยเนี่ยดูดิ
โอ้โห
เออเป็น
โอ้โห ป๊าด เนี่ยค่ะ หอยเป็นๆทั้งนั้นเพราะน้ำลดค่ะแล้วพี่เบิ่งแบบ อย่างเงี้ยหอยหอยนางรม เอานี่มาแงะได้เพี่ย มูเจ้าเบิ่งพุ่น เสียบกักซากกันนะแม่นมัดค่ะแล้วลูกใหญ่ด้วยนี่ลูกกำลังกินจ้ะ ลูกกำลังกินเลย
ยอดจริงๆ
เราจะสดจะอวบมากเนี่ย
จุ่มเดียวเต็มกับคู่อ่ะพี่นะ
เออจุ่มเดียวเต็มกระคู่จะได้กลับบ้านกันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ยคานเก็บกันเพลินอ่ะ
เบิ้งค่ะเบิ้ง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 
โอ้โหถ้าเกิด
แบบโอ้โห
ถ้าเกิดเราเอากาแฟกาแฟมากินก็ดีสิเนาะ
แบบเยอะมาก อืม
พอหนาวก็ลุกมามากินกาแฟอย่างเงี้ย
มากินกาแฟแล้วก็ลงมาเก็บต่อใช่ไหม
ถูก
เพื่อจะคนกลับบ้านยังไงครับ <laughs> เยอะมาก เยอะมากมาเจ้าเบิ้ง เสียบกักซากก็นี่แม่นเหมือนแล้วแล้วลูกไม่เล็กเนาะพี่เนาะเนี่ย
อืม
ลูกลูกลูกนี้กำลังกินเลยจ้ะวัยรุ่นน้ำ
เนี่ย อ้วนตุ๊บเลย
เออวัยรุ่นพอเอาไปต้มแกะกันแล้วเมื่อวานเนี่ย อืมเออ มันได้ไงสบายเลยรุ่นนี้ เป็นเหมือนค่ะซุ่มนี่เสียบสังหลางอยู่นี่ คือได้หมดเลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือน้ำมันลดไงเฮาก็เลยเก็บง่ายๆสำบายสำบายเดี๋ยวเบิ่งซุ่มนี่ตัวใหญ่จังซี่ ตัวใหญ่บ่แซ่บซ้ำซุ่มรุ่นวัยรุ่นวังหันใหญ่ซื่อๆ <laughs> ใหญ่ซื่อๆให้เห็นกะอาล่างเนาะเห็นใหญ่เนาะ โอ้ยมึงเจ้าเบิ่งเนี่ยเสียบสังหลางอยู่นั่นน่ะพูดน่ะ โพดโพดอะค่ะเสียบสังหลางเนี่ย สะอยู่สะอยู่ เพราะบางตรงนี้มันก็ค่อนข้างไกลออกมาจากตรง รถจอดน้อยนึงน้อยเดียวเด้อค่ะแต่ว่าคนก็มาบ่ค่อยฮอด ข้ามโขดหินมาไง ก็เลยเหลือหลาย ของเขาบ่ค่อยมาเก็บกันน้ำส้นนี่ส้นนี่เขาบ่ให้เก็บหอยนางรมหรอกไงเขาเลี้ยงหอยนางรมที่เป็นทุ่นๆอยู่ในในน้ำนะจ๊ะ เขาเลยบ่ให้เฮาเก็บหอยนางรมเฮาก็เก็บแมงภู่ค่ะ <laughs> โอ้ยโพดโพบักโมบักแตงมาจ้ะเบิ่ง มันเยอะมากอ่ะ มันเยอะมากอ่ะมันเยอะมากอ่ะเบิ่ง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 โอ้ยอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนคัก
เห็ดโซบหลบอยู่
เออ ซบลบอยู่ปานเห็บ <laughs>
คักก็เห็ดว่านี่เกิดที่คักว่า
เฮ้ยยังวะ คักก็เห็บหมาเฮาอีก
รู้ป่ะ
เนี่ย
อือ
ยิ่งกว่าเห็บหมาที่มัน
<laughs> เปรียบเทียบไปตะกินตะกิน
ภายนอกเหมือนมากเลยนะเนี่ย เจ็บอะ
เหมือนเห็ดที่มันกัดตาไก่อะที่มันเกิดเป็นแผงกัด
โอ้โหเป็นแผงกัดตาไก่
ตาไก่ มัดอะ
เออโพดโพค่ะ อาลังอาลืออาลัง ตัวน้อยเขาบ่เอาเขาเอาตัวประมาณนี้สิค่ะ สุดยอดอย่างเงี้ย
น้อยก็ไม่เอาใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยอยากได้แล้วแหละ
เนี่ยสวยเลือกได้ เออใหญ่ก็แบบรุ่นอย่างเงี้ยมันจะแบบ
หวาน
ไม่สวยแล้วไงใหญ่อะแต่ตัวเนี้ยรุ่นรุ่นพวกเนี้ยรุ่นรุ่นพวกเนี้ย เนี่ย รุ่นรุ่นเล็กอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอร่อยแต่รุ่นเนี่ยผิวจังสิกะได้อยู่ สวยอยู่ โอ้มันเยอะมันเยอะ คือแป๊บเดียวเต็มคู่อะ เป็นหมดเลยเห็นปะ เป็นละหุยเป็นสายมาแมนหมดเลยนะ เนี่ย คือน้ำมันลด น้ำลดตอผุดเลยเห็นน้ำลดหอยเอาผุดเต็มเลย แบบเยอะมากอะแล้วตัวใหญ่มากอะโซนนี้แสดงว่าไม่มีใครมาเก็บเลยนะเนี่ย โพดโพบอกโมบักเตี่ย โอ้ย คุมาเจ้าพูดละหน่วยหนึ่งบ่
อุ้ย
เห็นไหม เขาก็นั่งง้อยกันอยู่ คอดมอดแคทแมดอ่ะ สวยเลือกได้พ่อมนว่านั่งง้อยซื้อได้ค่ะเพราะ
เลือกได้เพราะ
สวยเลือกได้ เห็นบ่เจ้าเบิ่งจะไปจังซี่เนี่ยเบิ่ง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 หน่วยบักหอยมาเจ้า
นั่งเก็บสบายตูดไม่เปื้อนเลยหินอุ่นๆนั่งบนก้อนหิน
เออ สบายแดดนะมันเนี่ย ข้าแต่แดดสิเผาอย่างเดียวแล้วจ้ะบัดนี้ ขึ้นมาพี่ พี่ขึ้นมาฮอดพี่ค่ะบักหอยพี่ อย่างเงี้ยก็อย่างตัวอย่างโตโอ้มื่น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  หัวสิฟาดจังสิ ฮะ เยอะ ซากลากเลย ซากลากอากลากเลยค่ะหอยหลายคัก หลายคักหลายเนี่ย หลายคักหลายเนี่ยค่ะโพดโพบักม่วงบักเตี่ย ยังวะ <laughs> พอหันแวะแวะแวะซื้อคุมาพูละหน่วยอีกค่ะ มาเติมกันหน่วยถังดำ พอเดี๋ยวเก็บไอ้ นางร่มน้ำเก็บแมงภูน้ำค่ะ ใส่ถัง หมู่ว่านเอาไปต้มแล้วมื้อนี้ก็เลยสิบ่ต้มอีกก็เลย ยังวะ โอ้ยมันโพดโพค่ะโพดโพโพดโพคักแน่เพิ่นหมู่เจ้าเบิ่งใช่หมดเลยแถวนี้แม่นหมดนี่ สังหลางกันหมด เดี๋ยวเดี๋ยวคณะนี้ก็เต็มคู่แล้วค่ะแม่ขวัญก็ เดี๋ยวเขามาเก็บซอยป่นหวังเอา <laughs> หวังเอา <laughs> โพดโพร เพราะว่าบางเทื่อนมันหน่วยน้อยๆหน่วยกลางๆค่ะ เนื้อมันจะเต็มกว่า เต็มกว่าหน่วยใหญ่ๆอีก อ้ามาเจ้าเบิ่ง โพดโพรกมาบักแตง นี่ หลายคักแม่นนี่ค่ะแมงผู้ หอบเอาหอบเอา หอบเอาหอบเอา อืมยังวะ หอยคักหอยเนี่ยนี่แม่นหมดเลยค่ะนี่แม่นหมดเลยนี่ มูนี่ เสียบสังหลางมูนี่ แล้วแบบโอ้เป็นตลอดพืชเลย พืชไปหมดเลยแถวนี้ สาวๆกรีดกราดกันน้องหัน ยางมาซ่อม สวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งมาคนแรกเลยวันนี้เก็บหอยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าปราณี โอ้ย ลงเรียน <laughs> น้ำเย็นเติบค่ะสิบห้าองศา สวัสดีค่ะคุณสุเพียบ สวัสดีค่ะคุณฟาติมาบ่ อื เก็บสดๆแซ่บต้มละหวานค่ะ สุดยอดอ่ะ สวัสดีค่ะคุณจ๋าป่ะเจสซี่จาซี่นี่ โอ้มวนมวนกิดกาดกิดกาดสวัสดีค่ะคุณดวงจิต วิวงาม สวัสดีครับคุณอาชีรสิทธิ์สวัสดีค่ะ ตัวใหญ่ๆแล้วก็เยอะมากสวัสดีค่ะคุณ ชัย คอยเคยใช้ใช้ไล่คุณ อ่านไม่ค่อยออกเด้อขอโทษขออภัย
ย้อนแสง
บ่เข้าป่ากะลงน้ำจ้ะ บ่แฟนแม่ขวัญว่าอยู่เธอสิไปอันพักร้อนจังไหนคือไปยังพากันไปเฮ็ดหักโหมจังซั่นว่าซั่นเด้เขาพักร้อนเขาต้องอยู่ซื่อๆว่าซั่นเด้ฝรั่งอยู่บ้านว่าสวัสดีค่ะคุณนิพาพร ท่านค่ะท่านท่านสวัสดีค่ะคุณโฮมสวัสดีจ้าเยอะมาก เยอะมาก สวัสดีค่ะคุณนิชน เยอะมากเยอะมากสุดๆสุดๆตัวใหญ่บ่อยากได้นะค่ะตัวใหญ่มันต้องตัวกลางๆนะมันจะอร่อยเนาะตัวใหญ่มันบ่ค่อยแซ่บเด้ที่เขาไปต้มนะแต่แกะน่ะ เหยียบก้อนหินนะแถวนี้กับมืนก้อนหินมืน โอ้ หินก็จะลื่นๆหน่อย เนี่ยแม่นเหมือนค่ะเก็บได้เหมือนเลยแถวนี้ เสียบสั้นสังหลางอยู่พี่น้องจ๋าเอ้ยมัน โคตรมันโพโอ้ยยังวะ โคตรมันโพ อลังการ สุดยอดเนี่ยมันดูมันจะเบิ่ง แบบ แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวเต็มคู่อ่ะคู่เดียวก็ไม่พอเนี่ย
โหดูเก็บไวมากเลยจะเต็มแล้ว
<laughs>
มันเยอะจัดอะพี่ซัน
เออเก็บแป๊บเดียวค่ะเก็บแป๊บเดียว เต็มถัง
น้องไม่เคยแบบโอ้โหจกเอาจกเอาเหมือนเก็บเอาก้อนหินเลยอะ
<laughs> จกเอาจกเอาคือเก็บเอาก้อนหิน <laughs> เมียเนี่ยคือเก็บเอาก้อนหินชาอยู่เนี่ยแม่มุเจ้าเบิ่ง
เหมือนเล่นเฮียนน้อยแบบเก็บก้อนหินไปกองขี้ดินเล่นเลย
แป๊บเดียวอ่ะ โอ้ย เบิ่งแม่ขวัญให้เบิ่ง ให้เบิ่งกะคู่กะตาแต่ละผู้แต่ละคน สวัสดีค่ะพี่เครือวันคุณยายเล็กสวัสดีค่ะนี่แม่ขวัญครึ่งถังแล้วทั้งพูนสิได้เต็มถังแล้วคน น่ารักเพื่อนร่วมทาง ผ้ามูมาเก็บค่ะ สวัสดีค่ะคุณเนียงมาจ้า อืม อยู่คุงห้ำจ้ะคุงซัม สวัสดีค่ะคุณนิพาพร โอ้ยแม่นไงเอาบักคุงเอาแค่หลอดมาตำน้ำแต่ว่าคือสิบ่ได้ดอก <laughs> มีค่ะคุณป้ามีมีสวัสดีค่ะคุณบัว คุณโอปโป้บัวว่ะจ้ะอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหัสชัย มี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 คลิปเห็ดลงด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ไปต้มนะคะ นัวมากไม่ต้องใส่กงใส่เกลือเลย หวานนัว เออ จากทะเลแบบ สวัสดีค่ะ คุณสันติภาพ คุณ นี่ภาพรท่านค่ะ ท่านท่านท่าน โอเค นี่แหละ วันนี้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวมาขอลงคลิปไปเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ ไปเก็บหอยอัน นางลมน้ำกำลังขึ้นค่ะน้ำกำลังขึ้นย่อยย่อยย่อยเดี๋ยวมันสิขึ้นมาถ่วมถ่วมหอยซุ่มนี่หมดเลยเบิ่งดู มุเจ้าเบิ่งหอยนี่ หอยนี่หอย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 เบิ่งดูเบิ่งนี่นี่แม่นหมดเป็นจุ่มเป็นกีบเป็นกีบเป็นกีบกันอยู่ เบิ่งพี่มันนี่เก็บยังบ่หมดเลยพุ่น
เห็นแล้วแบบโอ้โหเนาะ
เห็นแล้วแบบกรีดกราดกันน่ะโอ้ยขาโคกเนาะขาโคกมาลงถ้ำเนาะ เออ บ้านข่อยขอนแก่นกับบ่มีได้หอยโอ้ยน้ำกำลังขึ้นมาใส่มันย่อยย่อยย่อยน้ำขึ้นมา นี่มาเช้ากว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานมาได้นั่งน้ำกันน้อยนึงเมื่อนี้มาเลยนั่งโคกเลย <laughs> โอ้ยค่ะ คุณหัสชัยขอบคุณมากค่ะแม่นค่ะคลิปคลิปเก็บเห็ดลงไปแล้วจ้ะ น้ำใสมากค่ะพี่พี่เครือว่าน้ำใสมากอืม ยังว่า โอ้ยตามนี่ ตามนี่มันอ้อนซ่อนหอยโอ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า โพดโพบักโมบักแตงแม่นนี่ละ นี่ นี่หน่วยหน่วยประมาณนี้ได้นี่นี่หน่วยประมาณนี้ไว้สลุนกิน มันมันละอ่อนไงพี่ผมเจ้าเบิ่งเสียบสังหลางกันแม่นหมดหอยจูบมันหน่วยน้อยโพดก็สัน จัดมันไปแล้วนี่หอยจูบเบิ่ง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 หอยจูบ หอยจูบทะเล <laughs> มึงโน่หน่วยมันน้อยแหม ก็เลยบ่พากันเก็บ โพดโพบักโม่บักแตงเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งใต้หอยเอ้ยใต้หิน ใต้หินก็เป็นก็เป็นแบบเปลือดอยู่
บางทีเปิดท่อสา
อยู่ภาคใต้จ้าอยู่ภาคใต้สวีเดนอยู่แถวเยตบอย หอยจะเยอะเยตบอยจ้า ภาคใต้สวีเดนค่ะ แต่ว่าเบิ่งดูมึงเจ้าเบิ่งดิสองโตสามโตเก็บแบบสวบสวบสวบเก็บปานเก็บก้อนหินอันขี้หินแห่บ้านเฮาเลย โพดโพยังวะพุ่น โอ้ย โพดโพบักโมบักแตงคักแน่คักแน่ อ้วเนี่ยมึงดู เทละหอบอันน้อยๆบ่เอา <laughs> เนี่ยหน่วยกำลังกินนี่พอดีพอดีนี่
เอ้ามันมีหอยลายเหมือนที่ซันว่าไอ้ลายๆอ่ะ
เออมีหอยลายหอยแครง เบื้องน้ำ น้ำใสมาก เนี่ย หอยแมงภู่หน่วยใหญ่ๆไอ้หอยนางรมไอ้แมงภู่แม่นถึกแล้วหอยแมงภู่หน่วยใหญ่ๆแต่ว่ามันมันสิบ่แซ่บคือซุ่มเสียบสังหลางซุ่มน้อยๆซุ่มวัยรุ่น เพราะว่าเอาไปแกะกันแบบ หาบหนึ่งบ่แม่นสองหาบเมื่อวานนี่สองหาบ เอาไปต้มแกะกันเมื่อวานสองหาบ สวัสดีค่ะคุณทิพวรรณ คุณมานิดสวัสดีจ้า ลงทะเลลงทะเล พักร้อนหน่อยหนึ่งแต่ว่าคลิปคลิปเก็บเห็ดมีให้เบิ่งซุมื้อจ้ะ วิวสวยมาก วิวสวยมากที่พักก็วิวสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งที่ที่พักรีวิวกะในซ้ำแม่ขวัญนั่นแหละรีวิวคือแม่ขวัญนั่นแหละ <laughs> เนี่ยนะเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงนางรมกันนะคะเป็นทุ่นเป็นทุ่นอยู่นั่น น่าจะแม่น แล้วเขาบ่ให้เก็บนางรมไงแถวนี้เขาก็เลยเก็บแต่แมงภู่เพราะว่าเก็บแมงภู่บ่เป็นหยัง บรรยากาศสุดยอดเพิ่น เดี๋ยวใส่ชุดว่ายน้ำมาได้มื้อนี่ อุ้ยคักค่ะพี่เครือวันมันมันมันคักมันแหน่มันโพดมันโพ เก็บแป๊บเดียวน่ะ พุ่นพากันแอแล้วเนี่ยเหรอสองสาว
ถ้ามันเต็มแล้วน้องจะเทกองแล้วขูดออก พอลวกๆอ่ะเพราะมันมีเศษที่
ล้างไปเลยพอเราเก็บแล้วก็ล้างล้าง
เนี่ย
เวลาขึ้นรถมันจะได้ไม่เป็น
เพีย เพียมาเจ้าเบิ่งมันกว่าจังซี่ซุ่มมีแต่ตัวใหญ่ๆซ้ำนี่
เทกองล้างหมดเลยดิ ไม่รีบเพราะว่าเราเก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย
เออนี่นี่เดี๋ยว เพีย มาเจ้าเบิ่งแล้วมีแต่แบบ
จะล้างให้เรียบร้อย
รุ่นใหญ่น่ะเป็นสิบอ่ะ
เต็มอ่างล้างมือที่บ้านมากเท่าไหร่
เป็นสิบอ่ะ โพดโพร
ตอนเราเก็บเราเก็บมือเดียวไงมันไม่ได้ล้างสะอาดเท่าไหร่
อืม
ว่าจะนั่งล้างสักหน่อย
มึงดู โพดโพร
ก็ล้างไปแต่มันก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ไง
เออเดี๋ยวห้องก็ไปนั่งริมน้ำไปล่างๆอีกเทื่อนึง
ที่บ้านเขาเด็กที่ซันยืนนี่แหละตรงนี้ล้างง่าย
อืม โพดโพรอ่ะ
ไม่ไปไกล
โอ้ยยังว่าบักหอยโพดหอยโพหอยคักหอยเนี่ย ยังว่าจ้ะ
หินเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้โหแม่ขวัญนางรมบักเอฟ
เออเฮ้ยว่าไปมีดออกมานำอยู่ได้สิเป็นรอยแงะของเขาอยู่ได้
นี่คือคนมาไม่ถึงไงมันก็เลยเยอะ
เออแถวโซนนี้โซนนี้คนมาบ่ฮอดจังว่าจ้ะ คนมาบ่ฮอด นางรมก็ใหญ่หอยแมงภู่ก็ใหญ่ ว่ะ
เลี้ยงกันไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ
<laughs>
เอาเก็บเอา
เก็บริมฝั่งเลยอ่ะคุณนิพาพรเพราะว่า อันหอยแมงภู่มันเกาะหินอยู่ไงสวัสดีค่ะคุณทองทิพย์สวัสดีจ้า เก็บหอยเก็บหอยแต่ว่าเห็ดก็เก็บไปแล้วแหละ ลงลงคลิปไปแล้วลงคลิปไปแล้ว แค่ค่ะมื้อนี้เฮาก็ ออนซ่อนหอยนำกันพ่อแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อวิวสวยมาก ได้บรรยากาศแบบสุดๆอ่ะมาเล่นน้ำซื่อๆกับแบบสุดยอดอ่ะ แต่ว่าเนี่ยเฮามาเล่นน้ำ น้ำบ่ค่อยได้เล่น <laughs> เก็บแต่หอย มื้อเช้าก็ลงไปแงะหอยนางรมอีก อุ้ยยามมื้อแลงในน้ำลดดองหม้องแม่ขวัญพักอ่ะ น้ำลดแล้วโอ้โหย่างเก็บหอยนางรมเลย อืม โอเคค่ะขอบคุณหลายๆสุภูสุคนค่ะเดี๋ยวค่อยพอกันใหม่เดี๋ยวค่อยพอกันใหม่สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆสุภูสุคนค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดเป็นสมาชิกช่องยังสิค่ะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อย โอเคค่ะคุณพี่เครือวันสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆจ้าสุภูสุคน